สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์vip นะคะ ประจำวันที่ แปด กับ เก้า พฤษภาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับ วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ แปด กับ หนึ่ง หก กับ สาม นะ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง หก แปด สาม หรือจะหนึ่งแปดหกก็ได้เนาะ หรือจะหกห้าแปดนี่ มาด้วยกันเนี่ย จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ แปดหนึ่งหนึ่งแปด สามหกหกสาม หนึ่งหกหกหนึ่ง สามแปดแปดสามนะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์ ห้ากับแปด หกกับเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกห้า หกแปด หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด สามหกห้า หกแปดสี่ ห้าเก้าเจ็ด หกเก้าแปด จับคู่ก็หกเก้าเก้าหก ห้าแปดแปดห้า แปดเก้าเก้าแปดนะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อนี่ แปดกับหกมาเหมือนกันเด้อ สามกับหนึ่ง ห้ากับเก้ามาต่างกันก็สามหนึ่งห้า สามห้าเก้า แล้วก็หนึ่งห้าเก้าเนาะ หกแปดเก้า หกแปดหนึ่ง หกแปดสาม สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ให้บ้างเด้อ อย่าดูเฉยๆ